ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน กราบลาองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ออกเที่ยววิเวก หลังออกพรรษาปีพุทธศักราช 2476 หลวงปู่ชอบ ฐานสโม ท่านกราบลาองค์ท่านหลวงปู่มหาปิ่น ปัญญาพโล และองค์ท่านหลวงปู่สิงห์ ขันตยาคโม ผู้เป็นครูบาอาจารย์ ออกเที่ยววิเวกแสวงหาสถานที่จำพรรษาแห่งอื่น หลวงปู่ชอบแจ้งเจตนาของท่านกับครูบาอาจารย์ทั้งสองว่า กระผมอยากจะเที่ยววิเวกขึ้นเหนือเพื่อตามหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่น หลวงปู่สิงห์ถาม ท่านชอบจะไปเที่ยววิเวกเมืองเหนือกับหมู่คณะท่านใด ท่านตอบหลวงปู่สิงห์ว่า กระผมจะเดินทางขึ้นเหนือลำพังองค์เดียว ถ้าไปกับหมู่คณะแล้ว กระผมจะไม่สะดวกในการปฏิบัติ เพราะจะพะวงกับหมู่เพื่อน องค์ท่านหลวงปู่สิงห์จึงอนุญาตให้หลวงปู่ชอบ ท่านเที่ยววิเวกขึ้นเหนือตามหาองค์ท่านหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตโดยลำพังผู้เดียว หลวงปู่ชอบท่านเดินทางออกจากเขตจังหวัดนครราชสีมา เที่ยววิเวกมาทางเขตจังหวัดชัยภูมิ ท่านเที่ยววิเวกเขตจังหวัดชัยภูมิ เช่น ที่ถ้ำวัวแดง อำเภอภักดีชุมพล ถ้ำพญาช้างเผือก อำเภอคอนสาร จากนั้นท่านเดินทางมาเที่ยววิเวกทางเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ที่อำเภอน้ำหนาว อำเภอหล่มสัก อำเภอหล่มเก่า ที่เขตอำเภอหล่มสัก ท่านมาแวะพักภาวนาที่วัดร้าง บ้านหนองบัว ตำบลสักหลง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ต่อมาวัดร้างแห่งนี้ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่ โดยใช้ชื่อว่า วัดสันติวัฒนา ปัจจุบันมีหลวงปู่เปรื่อง ฐานังกะโร ลูกศิษย์องค์ท่านหลวงปู่ชอบ เป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน พุทธศักราช 2535 ท่านถามชาวบ้านหนองบัวว่า วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างนานหรือยัง ชาวบ้านบอกท่านว่า วัดแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว และไม่มีใครทราบว่า วัดแห่งนี้สร้างขึ้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ได้แต่สันนิษฐานกันว่า น่าจะสร้างขึ้นมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา ชาวบ้านบอกที่วัดแห่งนี้มีผีดุ เคยมีคนขุดหาของเก่า แล้วถูกอำนาจลึกลับอยู่ที่นี่ ทำร้ายจนตาย หรือเป็นบ้าเสียสติไปก็มี ชาวบ้านที่นี่จึงไม่มีใครกล้ามายุ่งกับวัดร้างแห่งนี้ เพราะกลัวภัยอำนาจลึกลับ หลวงปู่ชอบบอก ที่วัดร้างบ้านหนองบัว วัดสันติวัฒนา สมัยนั้นมีงูมาก มีทั้งงูขนาดเท่านิ้วก้อย จนถึงใหญ่เท่าแขนเท่าขาของท่าน พวกงูจะพากันอาศัยอยู่ตามซอกอิฐ ซอกหินของโบสถ์เก่า พอกลางคืนอากาศเย็นสบาย งูพวกนี้ก็จะพากันออกมายั่วเยี้ยรอบบริเวณวัด ท่านว่า งูบางตัวมันยังเลื้อยขึ้นมานอนเล่นบนตักท่านขณะนั่งภาวนา ถ้าเป็นคนทั่วไปอย่างเรา มีงูเลื้อยขึ้นมานอนบนตัก คงตกใจสะเดิดลนลานกันไปแล้ว หลวงปู่ชอบ ท่านเป็นคนไม่กลัวงู เพราะท่านคุ้นเคยกับนิสัยอสรพิษพวกนี้ดี ท่านบอกอันดับต้นๆที่งูมันกัดคน เพราะมันตกใจจึงฉกกัดเพื่อป้องกันตัวเอง ท่านว่าถ้าเจองูพิษอยู่ใกล้ตัวให้ตั้งสติให้มั่นคง ทำตัวนิ่งๆอย่าลนลาน งูมันจะหนีไปเอง เพราะมันก็กลัวคนจะทำร้ายมันเหมือนกัน หลวงปู่ชอบพักภาวนาอยู่ที่วัดร้างบ้านหนองบัวอำเภอหล่มสัก ประมาณ 2-3 คืน จากนั้นท่านเที่ยววิเวกไปทางเขตอำเภอเมืองเพชรบูรณ์ เดิมทีท่านตั้งใจจะเดินทางไปเมืองเก่าอำเภอศรีเทพ ท่านเปลี่ยนใจไม่ไปเมืองเก่าศรีเทพ เพราะพบกับหลวงปู่พรหมจิระปุญโญ หลวงปู่พรหมท่านกำลังจะเดินทางขึ้นไปเมืองเหนือ เพื่อตามหาองค์ท่านหลวงปู่มั่น หลวงปู่พรหมท่านชวนหลวงปู่ชอบให้เดินทางไปเชียงใหม่ ตามหาพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นด้วยกัน หลวงปู่ชอบอยากจะเที่ยววิเวกในเขตจังหวัดเพชรบูรณ์ ท่านจึงบอกให้หลวงปู่พรหมขึ้นไปก่อน ท่านจะตามไปในภายหลัง ท่านถามหลวงปู่พรหม มีถ้ำภูดอยที่ไหนบ้างเหมาะแก่การภาวนา หลวงปู่พรหมแนะนำให้หลวงปู่ชอบไปภาวนาที่ถ้ำน้ำบัง ตำบลถ้ำนายม อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ หลวงปู่พรหมท่านว่า เจ้าที่ที่นี่มันดุดี พระเนนเถนชีผู้ทุศีลจะอยู่ถ้ำนี้ลำบาก พวกเทพภูมิที่นี่เขาชอบพระเนนปฏิบัติตนในทำนองคลองธรรม หลวงปู่ชอบสนใจอยากจะไปภาวนา ท่านจึงถามทางไปถ้ำน้ำบังจากหลวงปู่พรหม ท่านว่า ถ้ำน้ำบังสมัยนั้นลึกลับอาถรรพ์มาก เวลาเดินจงกรมภาวนา สวดมนต์สาธยายธรรม มักมีเสียงมโหรีปี่พาทย์หรือเสียงชัยโยโห่ร้องอึกทึกทั่วถ้ำผา เรื่องลึกลับแบบนี้ท่านว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับผู้ปฏิบัติธรรมมักจะพบเจอ ท่านบอกเมื่อได้ยินเสียงแบบนี้ในที่วังเวงอย่าไปกลัว นี่คือการแสดงอนุโมทนาของพวกเทพเทวดาที่เขาอาศัยอยู่ในสถานที่แห่งนั้น เมื่อได้ยินเสียงแบบนี้แล้ว ให้เราแผ่เมตตาให้ผู้กำเนิดเสียงนั้น เสียงเหล่านี้ก็จะหายไปเอง เสียงมโหรีปี่แคนดังขึ้นในสถานที่ลึกซึ้ง คือการแสดงออกของกายทิพย์ที่เขาสื่อให้เรารู้ บางทีเขาแสดงความยินดีกระทบกายทำให้เราขนลุกขนพองก็มี หลวงปู่ชอบพักภาวนาอยู่ที่ถ้ำน้ำบังประมาณครึ่งเดือน พอคุ้นเคยกับสถานที่แล้ว ท่านก็ออกจากถ้ำน้ำบังแสวงหาที่ภาวนาแห่งใหม่ ท่านถามชาวบ้านน้ำบังว่า มีที่ไหนบ้างเหมาะที่จะพักจำพรรษา ชาวบ้านน้ำบังบอก ไม่ไกลจากที่นี่มากเท่าไหร่นัก มีถ้ำอยู่ถ้ำหนึ่ง ชื่อถ้ำนายม ที่ถ้ำนายมตอนนี้มีตาผ้าขาวคนหนึ่ง ชื่อพ่อสง่า พักจำศีลอยู่ที่นั่น หลวงปู่ชอบสนใจในสถานที่ ท่านจึงเดินทางไปถ้ำนายม ตามที่ชาวบ้านน้ำบังบอก